สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้นตัวใหม่ล่าสุดที่จะเข้าตลาดในวันพรุ่งนี้นะครับ SCGP ทีนี้เรามาดูกันสักหน่อยว่าหุ้น SCGP เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เท่าที่เราจะดูได้นะครับ ล่าสุดก็ประกาศงบออกมา ผมก็ไล่ดูก่อนนะครับ ก็วันนี้เลย ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาก็งบออกมาก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับ เทียบกันแล้วปีต่อปีนะ แต่ไตรมาสที่ประกาศออกมาคือไตรมาสที่สองนะครับส่วนไตรมาสสามนี่ยังไม่ออกนะ ยังไม่เห็นเห็นไตรมาสที่สองนะครับ แล้วก็รวมหกเดือนนะครับ ก็ถือว่ายังคงทำได้ดีนะครับ กับปีก่อนนะครับกำไรก็ถือว่าโตขึ้นนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ แล้วก็งวดหกเดือนเองนะครับกำไรต่อหุ้นก็คือหนึ่งบาทสิบหกตังค์ทั้งปีเราก็ต้องคูณสองถูกไหมครับ เพื่อให้ได้กำไรต่อหุ้นทั้งปี เราก็จะได้ประมาณสักสองบาท สองบาทกว่าตีว่าสองบาทสามสิบนะครับสองบาทสามสิบก็คือ สองจุดสาม ถ้าเราให้ พี อี สิบ ถ้าเราก็ได้พื้นฐานที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ยี่สิบสาม บาท แต่ถ้าเราให้ พี อี ยี่สิบ เท่า เราก็จะได้ประมาณ สี่สิบหก บาทนะครับ ทีนี้เราก็มาดูอ่านี่คืองบงบประจำปีนะครับ ประจำปีเองก็ถือว่าปีหกหนึ่งนะ สิบเก้า บาท ผมมาปีหกสองตกลงมานะครับ ถ้าเราคูณด้วย พี อี สิบ เท่าก็คือ เราจะได้ประมาณแถวๆสิบหก สิบเจ็ด บาทนะครับ นี่คืองบปี แต่ปีหกสามปีนี้ผมเชื่อว่ามันงบอาจจะออกมาดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นตีว่าเลขกลมๆเลยกันนะครับ ถ้าเราดูย้อนหลังปีหกหนึ่งปีหกสองด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ถ้า พี อี สิบ เท่านะ คิดกลมๆเลยนะครับ แล้วก็ พี อี ยี่สิบ เท่าคือ สี่สิบ บาทนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะให้ พี อี สักกี่เท่านะครับ ในหุ้นตัวนี้ เบื้องต้นผมก็ไป search ในเว็บไซต์ ผมก็ไม่ไม่เจอนะครับ เพราะมันยังไม่เข้าตลาดเข้าพรุ่งนี้นะครับ มันก็อยู่ในเมนู IPO หุ้น IPO นะครับ ผมก็ไป read more แล้วก็มาเจอนะครับ ในหน้านี้นะ SCGP นะครับ เกี่ยวกับ Packaging นะครับ ประกอบโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นนะครับ ก็คือ Holding Company นั่นเองนะครับ เขาอาจจะไปลงทุนในด้าน Packaging ในธุรกิจอื่นๆนะครับ เป็น Holding นะ หมายความว่าธุรกิจอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ อาจจะเป็นหุ้นที่มันค่อนข้างเสถียรและนิ่งนะ ถ้าเป็น Holding ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นหุ้นปันผล ทีนี้ธุรกิจหลักประกอบนะครับ บรรจุภัณฑ์ครบวงจรนะครับ แบ่งเป็นสองสายธุรกิจนะครับ สายธุรกิจบรรจุภัณฑ์แบบครบวงจร และธุรกิจเยื่อและกระดาษนะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวข้องอยู่ในสินค้าอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็ผ่าน Approve มาแล้วราคา IPO สามสิบห้า บาทครับ ถามว่าน่าสนใจไหมผมมองว่าก็น่าสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ น่าสนใจ แล้วก็ราคาพาหนึ่งบาท แล้วก็ เข้าซื้อขายก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ จากนั้นผมก็กดเข้าไปดู สอง ลิงก์ที่ให้มาก็คือ ข้อมูล filing นะครับกับเว็บไซต์เขานะครับ มาดูเว็บไซต์ก่อนดีกว่า เอส ซี จี ทำอะไรนะครับ นี่ก็คือ กล่องกระดาษต่างๆนะครับ นี่คือ packaging เขาสินค้าและบริการก็คือบรรจุภัณฑ์นะครับ ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะเป็นยังไงก็กดเข้าไปนะครับ นี่ก็คือลักษณะของธุรกิจ นี่คือตัวอย่างบรรจุภัณฑ์อัจฉริยะนะครับ นี่คือเว็บไซต์ SCGP แล้วก็มาดูธุรกิจเขาได้ตรงนี้ ก็ถือว่าถามว่าน่าสนใจก็คือน่าสนใจครับ ก็คืออยู่ใน อยู่ในเทรนด์ที่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็คือการส่งการ packaging ต่างๆ บรรจุภัณฑ์นะครับ ผมมองว่ามันก็จำเป็นนะ จากนั้นนะครับผมก็ไปที่ข้อมูล filing นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดข้อมูลมาอ่าน งบการเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาอ่านปุ๊บก็ดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ นะครับ Microsoft Word อ่ะมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในตัว Financial นะครับที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ ก็คือเอกสารผมก็มาดูงบการเงินนะครับไปดูตัวนี้ผมก็เปิดมาดูหน้ากลางๆนะครับ ดูตารางดีกว่า จริงๆมันมีคำอธิบายนะครับ ทุกท่านก็ถ้ามีเวลาแนะนำให้ไปอ่านนะครับ แต่ ผมก็อ่านแบบคร่าวๆหยาบๆนะครับ สแกนด้วยสายตา ทีนี้สิ่งที่ผมดูก็คืองบนะครับ ปี หกสิบ นะครับ ปี หกสิบ ตัวเล็กๆนะครับ อาจจะอ่านไม่ค่อยชัด แต่เท่าที่ดูนะครับ มองตรงนี้ แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบเอ็ด ขึ้นตรงนี้เป็น แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า หน่วยถ้าหน่วยล้านบาทก็คือ แปดหมื่น ล้านนะ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ตรงนี้ก็คือ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเติบโตนะครับ พอมาปี หกสิบสอง แปดหมื่นเก้าพัน ล้าน นะครับ พอพาพอมาปี หกสิบสาม มันก็ได้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านแล้วนะครับ ทั้งทั้งปีนี่คือ หก เดือนนะ นะครับ หก เดือนทั้งปีน่าจะได้สัก เก้าพัน เออ เก้าหมื่น ล้านนะครับ เก้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นรายได้เติบโตนะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็คือรายได้มีทิศทางที่เติบโตเรื่อยๆ นะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบ มาเนี่ยเติบโต ทีนี้ต้นทุนเองครับ ต้นทุนขาย หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ หกหมื่นเก้าพัน ล้าน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ มา หก เดือนนะครับ งวด หก เดือนเองก็ถือว่า ถือว่าอยู่ใน แถวๆ ตรงนี้ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ก็คือครึ่งปี ทั้งปีนั้นสัก เจ็ดหมื่น ล้านนะครับ เพราะฉะนั้น รายจ่ายเองเขาก็ก็สูงกันนะครับ ต้นทุนเขาก็สูง เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ก็ ไม่ใช่ว่า รายได้ดีแล้วกำไรจะดีนะ ต้นทุนเขาก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนสูงกำไรขั้นต้นเองก็ ถือว่า อยู่ในหลักหมื่นล้านนะครับ หมื่นสี่ นะครับจากยอดขาย แปดหมื่น นะ แปดหมื่น ล้าน นะครับเหลือ หมื่นสี่พัน นะครับกำไรขั้นต้นก็ถือว่า หมื่นสี่ หมื่นแปด นะครับ หมื่นเจ็ด มันมีมาถดถอยอยู่นะครับปีหกสองนิดหน่อย แต่มาปีหกสาม ได้มาหมื่น นะครับหมื่นล้าน นะครับอ๋อมันมันมันยุบปีหกสองเนี่ยมันทรุดไปหน่อยหนึ่งนะครับพอมาปีหกสามเนี่ยมันก็ ดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เองก็ต้องระวังก็คือ รายได้เยอะก็จริงแต่ต้นทุนเองเขาก็สูง รวมหนี้สินและส่วนผู้ถือหุ้นนี่คือถือว่าสินทรัพย์นะครับสินทรัพย์นี่ก็คือหนึ่งแสน แสนล้านนะครับสินทรัพย์ก็แสนล้าน นะครับ แสนสี่หมื่นสี่พันล้าน นะครับถ้าก่อนหน้านั้นก็คือแสนสามหมื่นเก้าพันล้านนะครับนี่ก็คือ สินทรัพย์รวมนะครับ แสนสี่ แยกมาเป็น หนี้สิน เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ส่วนของทุนก็ หกหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นหนี้สินกับทุนเนี่ยเท่าเท่ากันนะครับใกล้เคียงกัน หนี้สินมากกว่าทุนเล็กน้อยนะครับ นี่คืองบดุลนะครับหนี้สินมากกว่าทุนรวมแล้วก็ หนี้สินกับส่วนผู้ถือหุ้นบวกกันก็สินทรัพย์ก็คือ ตีว่าแสนสี่หมื่นสี่พันล้านนะครับ มันก็ จะมองว่า ประเสริฐเลิศเลอสักทีเดียวมันก็ไม่ใช่นะมันก็มันก็มีจุดที่ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าราคาแถวนี้อาจจะ กลางๆนะก็ต้องรอดูงบไตรมาสถัดไปเรื่อยๆนะครับว่ามัน มันจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่านะครับหรือมันจะ อาจจะแต่งบัญชีหลอกมาแล้วก็ พอเข้าตลาดปุ๊บมันก็แย่ลงแย่ลงอันนี้เราเราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจน แต่ผมมองว่าผมมองกลางๆแล้วกันนะครับผมว่ามันก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับกำลังดีราคานี้นะครับ นี่คือความเป็นส่วนตัวนะครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณ ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะครับ มันก็ กลางๆนะครับความความเห็นผมนะครับไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ